สวัสดีครับล้อชุดนี้ก็เป็นของ Xmax cnc ครับที่เขาส่งมาจากชลบุรีครับ หน้าตาสภาพชิ้นงานเดิมก็ประมาณนี้ครับส่วนตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าอย่างไรเราก็ต้องเคลียร์ผิวอยู่แล้ว แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้ามันเป็นรอยเกลือหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ คือมันจะมีเนื้อผิวบางส่วนครับที่มันจะโดนกัดกินเข้าไปครับอันนี้ก็ต้องรับสภาพชิ้นงานตัวเองให้มันได้เนาะ หลังจากนั้นไปยิงทรายครับแล้วก็แช่น้ำยาเคลือบอลู แล้วก็ไปอบไล่ชื้นพ่น layer แรกที่เราอยากได้ครับ ในส่วนล้อตัวนี้จะเป็นทอง 24K ครับหรือว่าอีกชื่อนึงก็น่าจะเรียกเป็น ทองแคนดี้เข้มครับก็แล้วแต่คนจะเรียกเนาะแต่ผมส่วนตัวผมก็จะเรียกเป็นทองเข้มแล้วกันมันจะได้จำง่ายครับ ถ้าเป็นล้อ CNC ก้านลึกผมก็จะเน้นซอกก่อนครับสังเกตจากเพื่อนๆเห็นในคลิปเลยก็คือผมจะ พ่นตรงก้านตรงซอกให้มันเสร็จก่อนครับแล้วค่อยมาเก็บขอบ เสร็จปุ๊บก็มาดูดสีออกตรงฮับจานครับหลังจากนั้นไปอบที่200องศา10นาทีครับได้มาเป็นสีโคม แล้วก็มาลงเป็น clear candy ปกติครับเหมือนเดิมไล่ซอกก่อนครับแล้วค่อยมาพ่นขอบ พ่นเสร็จก็มาดูดสีตรงฮับออกครับ ทีนี้พอเฉดเนี่ยครับผมจะอบที่200องศา10นาทีนะครับ ทองเข้มกับทองแคนดี้ปกติเฉดค่อนข้างแตกต่างกันนะครับก็คือทองเข้มอ่ะมันจะติดส้มหน่อยๆครับติดส้มหน่อยนึงเลยแต่พอมันเป็นทองแคนดี้อ่ะมันก็จะเป็นทองสว่างครับแค่นั้นเอง แต่ โดยเนื้อสีครับส่วนตัวผมนะถ้าเป็นทองเข้มครับเฉดมันจะดูเต็มกว่ามันจะดูอิ่มกว่าทองแคนดี้ปกติครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเนาะ ส่วนฮับครับฮับหน้าฮับหลังเหมือนเดิมผมจะเดี๋ยวนี้ผมจะกลึงให้แล้วนะครับก็คืออาจจะมีค่ากลึงนิดหน่อยครับฮับหน้าผมจะกลึงที่ 0.5 มิลครับแล้วก็ฮับหลังผมจะกลึงที่1มิลนะครับมันก็จะ ทำให้สีไม่แตกครับเวลาเราใส่เราถอดอะไร service ง่ายครับก็หน้าตาประมาณนี้ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ 92 Powdercoat อยากทำอะไรเงี้ยก็ทักมาถามได้ครับผมอยู่มหาสารคามนะครับไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆงานรีบผมไม่ได้รับเลยงานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ก็ประมาณ 2-7 วันครับถ้างานผมไม่เยอะก็ประมาณ 2-5 วันแค่นั้นเองครับ ก็ถ้ามีปัญหาก็ทักมาถามได้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ